คุณโรมานครับเอาลูกมาวางเปิดเกมขึ้นมาใหม่จากทีมเคเบิลเอฟซี ลูกอยู่ที่วันชัยโบมาที่อินเทอร์เน็ต อัศนัยเอาละครับอัศนัยวันชัยยิงไปไม่ได้ครับเจอฮานาวี ฮานาวีมุสาหมายเลข20ยังได้อยู่ที่ฮานาวี โอ้โห ฟุตบอลจะเคลื่อนที่แต่ละครั้งนั้นถือว่าไปไม่ได้ลงน้ำอย่างนี้ไม่ได้ดังใจลากขึ้นไปแล้วอัศนัย แล้วก็อยู่ที่ไซนุดดิน เอาละครับลูกนี้ วางบอลแรงขึ้นมาไปตรงนั้นถือว่าน้ำไม่ค่อยท่วมครับทิศตะวันออก น้ำนั้นถือว่าไม่เยอะมากนัก แล้วก็ลูกมาอยู่แม่ หมายเลข9คือสุทธินันท์ครับ ของทีมเทศบาล ฮาลาวี เซนเตอร์ฮาล์ฟ วางบอลลูกนี้กลางล้มลงไปนั้นคือผมอ่านแล้วเป็นเรียกแล้ว เรียกหมายเลข3ถ้าเป็นเลข3คือวันชัยครับ เรียกไปเตือนครับไปเตือนวันชัย วันชัยจันคงครับ เซนเตอร์ของ หมู่9เทศบาล9ผู้ตัดสินสั่งให้ถอยครับให้ถอยไม่น้อยกว่า10 หลานะฮะ